สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้ติ๋มแกสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหน่อข่ายักษ์จ้า อันนี้เป็นหน่อข่าแดงใหญ่เนาะจ้าพี่น้องคะ ไปเห็นของเพิ่นมาละสะออนบักอย่างคักพี่น้อง หน่อข่าอิหยังจั่งว่ามันหน่อใหญ่คักหน่อใหญ่แน่แท้ เบิ่งในรูปนี่มันสิบ่ใหญ่เด้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าอันจริงมันนี่คือใหญ่คัก ใหญ่บางต้นฮอดแต่ใหญ่ส่ำด้ามบักกระจกข่อยพุ้นล่ะพี่น้อง บ่ได้เว้าโพดเด้อพี่น้อง ถ้าบ่เชื่อไปหาเบิ่งเด้อจ้า หน่อข่าแดงใหญ่นี่จ้า มันใหญ่อีหลีอีหลอแหมพี่น้อง ข่อยไปเห็นของเพิ่นมาข่อยละสะออน สะออน สะออนจนอยากซื้อมาปลูก ไปถามเพิ่นว่าเหง้านี่หลายปานใด เพิ่นบอกว่า 350 จ้ะพี่น้อง เจ้าเบิ่งแหน่ หน่อข่าเหง้านี่ล่ะจ้า นี่ 350 ค่ะพี่น้อง ข่อยสะออน ข่อยก็เลยไปต่อเพิ่น <laughs> ลดให้ข่อยแหน่ ข่อยอยากเอามาปลูก เงินข่อยบ่หลาย ข่อยว่าพี่น้อง เพิ่นก็เลยลดให้ข่อย เพิ่นก็ให้มาส่ำนี่ล่ะจ้า 300 นี่จ้ะพี่น้อง ข่อยก็เลยมาขุดแปลง ขุดทำความสะอาดแปลงบักอย่างดีเลยจ้ะ คูสานี่ข่อยก็เฮ็ดไว้ตั้งแต่โดนละค่ะพี่น้อง ข่อยว่าสิเอามาลองปลูกใส่นี่เบิ่งกันนะ มันสิงามบ่ซั้นดอกเด้ ไปเห็นของเพิ่นละมันงามคักงามแน่เนาะ เจ้าของเอามาปลูกดินมันบ่งามคือเพิ่น มันก็สิงามอยู่บ่ล่ะเหอพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาก็บ่ลองก็บ่ฮู้เด้จ้ะพี่น้อง เบิ่งอยู่ในนี่คือบ่ใหญ่เนาะ หมู่เจ้าว่าบ่ แต่ว่าข่อยเอาออกนี่ อุ้ย หน่อใหญ่คักจ้ะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าให้ดึงตามลายมันเด้อ เพิ่นว่า ข่อยก็เลยให้พระเอกมาดึงให้จ้ะ ดึงตามลายมันออกเหง้าละสองต้น เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะพี่น้อง ปลูกเป็นหลุมเป็นหลุม หลุมละสองต้นสามต้นตามลายมัน เพิ่นว่า ข่อยก็เลยมาแบ่งออก นี่ละจ้ะ เหง้าหนึ่งเพิ่นให้มานี่ค่ะ ข่อยมาแบ่งออกได้ทั้งหมด 12 หลุมเด้อจ้ะพี่น้อง ได้ 12 หลุม ข่อยก็ใส่หลุมละสามต้นนำ หลุมละสองต้นนำ ตามลายที่เพิ่นบอกนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ของเพิ่นนี่ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นธุรกิจเลยจ้ะ เอาออกมาขายนี่ก็คือได้กำไรแบบงามเลยจ้ะ ก็บ่แม่นกำไรแบบงามดอกจ้ะพี่น้อง เพราะว่าต้นทุนเพิ่นก็ค่อนข้างสูง แต่ว่ากำไรน่ะ ข่อยเปรียบเทียบกับการเฮ็ดนากับการขายข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดนา 15 ไร่ได้ขายข้าวเต็มที่ ถ้าผู้ดูแลดี ผู้มีแบบว่าเงินลงทุนใส่ปุ๋ยหลายๆ น่ะ ก็สิได้กำไรอยู่ประมาณ 30,000 20,000 จ้ะ แต่ว่าเปรียบเทียบกับตัวนี้ 3 ไร่นี่ ถ้าลงทุนไปได้กำไรเคิ่งต่อเคิ่งเลยจ้ะพี่น้องคะ ได้กำไรแบบหลายเลยจ้ะ ข่อยก็เลยมองเห็นว่า เออ มันเป็นตาน่าสนใจ ก็เลยลองสั่งมาเอาพันธุ์มันก่อนจ้ะพี่น้อง ต้นทุนเฮาบ่หลาย เฮาก็ขยายพันธุ์เองซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้องคะ เฮ็ดก็เฮ็ดบ่ถืกดอกจ้ะพี่น้อง ข่อยก็บ่ได้ศึกษาอิหยังเลยจ้ะ แล้วก็บ่ได้มีความรู้อิหยังนำค่ะพี่น้องคะ คิดว่าอยากเฮ็ดก็ลงมือทำโลดจ้ะ ค่อยศึกษาค่อยเรียนรู้ไปนำจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ถ้ามันได้ผลคือเพิ่น ถ้าบ่ได้ผลก็ถือว่า เออ บ่เป็นหยังดอกจ้ะ เรียนรู้ไปนำ ค่อยเฮ็ดไปนำจั่งซี้นะจ้ะ สิ่งที่สำคัญในการเฮ็ดของมวลนี่ค่ะ ปลูกผักพืชผักสวนครัวนี่ สิ่งที่สำคัญที่ได้จากการทำมวลนี่คือความสุขล้วนๆ เลยจ้ะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดไปแล้วข้อยมีความสุขดี ข้อยก็มักอยากเฮ็ดเนาะจ้ะ บ่ว่าสิเป็นต้นกล้วย ข้อยก็ซื้อสรรหามาปลูกอยู่ประจำค่ะ ถึงแม้นว่าข้อยก็รู้ดีว่าน้ำข้อย ระบบน้ำข้อยมันบ่ได้ แต่ว่าข้อยก็มักเฮ็ดเด้จ้ะพี่น้อง มันเป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งจ้ะ ก็ค่อยเฮ็ดค่อยปรับปรุงไป ข้อยคิดว่าสักมื้อหนึ่งข้อยคงจะพร้อมกว่านี้ค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการซื้อแผงโซลาร์เซลล์เนาะค่ะ รอคอยสักมื้อหนึ่งมันก็สิได้ ค่อยเฮ็ดไป ข้อยคิดว่าข้อยจะประสบความสำเร็จให้ได้จ้ะพี่น้อง ก็คือการปลูกข่ามื้อนี้บ่ลงมือเฮ็ดก็บ่ฮู้ว่ามันสิได้ผลหรือบ่ได้ผล ข้อยเห็นต้นมันงาม อันดับแรกสิ่งที่ข้อยเอามา ข้อยก็เห็นต้นมันงามนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง ว่า เออ เป็นตาดีเนาะ ถึงแม้นว่าสิบ่ได้เป็นพืชเศรษฐกิจ สิได้ขายเป็นธุรกิจคือเพิ่น อย่างน้อยๆ ข้อยก็สิมีข่าหน่อบักใหญ่ไว้กินเต็มสวนล่ะจ้าพี่น้อง บ่ต้องไปขอผู้ใดว่า คิดว่าเนาะ ปลูกข่าแล้วเรียบร้อยก็เลยย่างลงมาส่องเบิ่งพระเอกจ้ะ ไถนาไปฮอดไสละเนาะ พระเอกของข้อย ต่างคนต่างหน้าที่เนาะจ้า แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดจ้า พอแต่ไปเบิ่งนิดนึงก็กลับมาคือเก่าจ้ะพี่น้อง กลับมารดข่าข้อยเด้ บาดนี้ตักน้ำหดข่า น้ำก็ตักเอาอยู่ในสระโลดละจ้า การปลูกนี่ข้อยก็บ่ได้เบิ่งวิธีการปลูกจากไผเลยเด้จ้ะพี่น้อง คิดว่าอยากเฮ็ดก็ลงมือทำโลดข้อยก็ได้ <laughs> พอแต่เข้าไปเบิ่งช่องแดงเพิ่นเฮ็ดวิธีการปลูกบอกไว้ ข้อยก็เฮ็ดถูกอยู่ตั๊วล่ะพี่น้อง มันบ่เหนือไปกว่าเฮาดอกนะเนาะจ้า หมู่เจ้าว่าบ่ ของง่ายๆ แค่ปลูกข่า มันสิบ่ติดให้มันรู้ไปติ หมู่เจ้าว่าบ่ <laughs>